ปฏิบัติการช่วยหนุ่มตกหน้าผาขณะปีนเขา ติดอยู่ที่ซอกหินนาน 2 วัน ทวิตเตอร์กองทัพอินเดีย โพสต์คลิปนาทีชีวิตเมื่อเจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยเหลือชายหนุ่มวัย 23 ปี ชาวอินเดียที่ประสบอุบัติเหตุขณะปีนเขาร่วมกับเพื่อนอีก 2 คน โดยชายคนนี้พลัดตกลงไปติดอยู่ที่ซอกหินเล็กๆ ริมหน้าผาสูงชัน นานถึง 2 วัน ก่อนที่จะถูกช่วยขึ้นมาได้สำเร็จ